ลูกค้าขอมาพี่แจ็คจัดให้ครับผม จัดอะไรอ่ะแท่นชาร์จใช่ไหมไม่ใช่ ตัวนี้ครับนะลูกค้าบอกว่าอยากรู้จังว่าเสียบชาร์จแล้วนะครับ เสียบยังไง อันดับแรกเลยนะครับ เอาแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็น สี่ แอมป์ ห้า แอมป์ สอง แอมป์ก็ได้ เสียบเข้า body นะครับของขาเข้าไปอย่างนี้ เสียบให้สุดปึ๊บนะ เพื่อนสังเกตนะว่าไฟนะครับจะขึ้นสีแดงๆนะครับ แดงๆแบบนี้ นี่คือกำลังชาร์จอยู่ แล้วสถานะไฟแบตเตอรี่ก็คือยังไม่เต็มนะครับนะจะสังเกตเห็นว่า สอง ขีดเนี่ยมันสว่างเลยส่วนอีกขีดหนึ่งอ่ะมันจางๆ มันไม่ สาม ขีดมันไม่เต็มครับ และถ้าสมมุติว่าเขาเต็มแล้ว สาม ขีดนี่แน่นอนขึ้นเต็ม แท่นชาร์จนี้จะต้องตัดระบบนะครับเขาก็จะต้องเขียวแบบนี้นะเอาออกได้แบบนี้ อันนี้นะเราจะรู้ได้ต่อเมื่อนะครับ ทดลองเสียบไฟชาร์จจริง ใช้จริง ทดลองเสียบไฟ ไม่มีอันตรายใด ๆ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าได้รับคำแนะนำจากผมไปมั่นใจครับผม อืมส่วนนะครับคำถามนี้ผมยินดีตอบให้ และนี่คือบริการด้วยหัวใจของผมนะครับผม